ครับสวัสดีแหละก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวรถขุดรถดำกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับของทีมงานของแต่ละทีมเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาสวัสดีแหละก็ทักทายอีกเช่นเคยเนาะครับในรอบเช้า อ่ามาเบิ่งการทำงานการขุด ของอ่าการลงลูกรังของถนนหนทางเฮาเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นการลงลูกรังเนาะครับพี่น้อง เอ่อโอ้ลูกรังงามหลายว่าซั่น งามงามลูกรังงามแฮงครับพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็มาคู่กับสองร้อยสิบเจ้าแม็กทอกเนาะครับเนาะ รถแรง สุดยอดเลยครับ นี่ก็มารีวิวเนาะครับเนาะ เจ้าโคมาสู่อีกเช่นเคยเนาะครับมื้อนี้บ่มีปัญหาหยังครับมื้อนี้ตื่นเช้ามาสตาร์ทติดเดินได้จบทำงานเลยครับ อ่า แม็กทอเข้าออกไปแล้วเนาะครับ อ้าวแบบใดอีกบาดนี่ไปติดเพิ่นนั่น โอ้ย เฮ็ดอีหยังล่ะฮะ คือบ่เท เออเทเขาก็สิมาดันออกตัว หาบอกแม่โคเพิ่นก่อนครับ อ้าว พระเอกของงานมาแล้วครับ Power เกิบ Power เกิบมาแล้ว สิมาเปิดปองใหม่ครับ ท่านนั้นก็จอดป๋าไว้เลยครับ มาเปิดปองนี่เนาะครับเฒ่าแก่เพิ่นสั่งให้เปิดนี่เนาะครับบัดนี้ โอ้ยเปิดนี่ก็สิมาฆ่าอยู่นี่อีกแล้วบาดนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าสิไปได้บ่ครับถ้าเป็นดินแนวเนี่ย ผมย้านแล้วเลยอยู่เนาะ ครับทีมงานเราก็ได้จอดท่าเรียงกันเป็นแถวอยู่เนาะครับเนาะ เสร็จ เสร็จ โอ้แรงเดี๋ยววะ โอ้ยรถซื้อมาแล้วรถได้ซื้อมาค่า อุ้ย
หัวใหญ่ๆใหญ่ๆมาฆ่า
<laughs> เฮ้ยเจ็บหลาย
มันไม่ดีขาวห้ามบ่ได้ฆ่าไอ้ซ้ำนี่
โอ้ อยากเห็นอยากเห็น
เดี๋ยวมาเรียนเหมือนนี่ละ
อยากเห็นอยากเห็น
เพราะว่าซื้อน้ำมันน้ำมันนั่นไปเอามาแล้ว
<laughs>
บอกประเทศเลยไปบอกประเทศเราให้ไปโคตรพระเสียหัน
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เออเขาสั่นไปบ่ได้ได้ มาฆ่าเดี๋ยวนาแม่โคตรบ่มาอยู่ให้จอดนี่เบิดมือดิ
อ่า power เกือบ power เกือบมาแล้วมาแล้ว
ไปจ้างรถเก็บ
พร้อมดันครับผม ได้การว่าสั่นเอาเบิ้งขั้นนี้ครับรถแรง ซี เจ วีพ่นบ่ พ่นบ่ โอ้ แรงหลายครับ เอ้าเอ้า เบิ้งแม็กทอกครับ เบิ้งแม็กทอกเบิ้งแม็กทอก แม็กทอกไปแล้วโอ้ยไปแบบนิ่มๆเลยว่าสั่น อุ้ยสุดยอดครับ เอาคือบอเท